สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวข้าวเรื่องดวงชาวราศีธนู ธนูในภพลาภะนะ เดือนนี้เดือนตุลาคม แล้วก็จะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าดาวราหูเขาจะย้าย ย้ายตำแหน่งนะ เรามาดูกันก่อนว่าเดือนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ดาวพฤหัสเดินถอยหลังถึงเดือนพฤศจิกายนหรือสิ้นปี ดาวประจำตัวของคุณ เดินถอยหลังการเงินและการงานจะสะดุดลงบ้าง เพราะยังมีดาวราหูคอยรังควานจุกจิกวนใจนะคะรังแกคุณอยู่ หลัง สิบแปด ตุลาไปแล้ว พอราหูย้ายออกเนี่ย ก็เฉพาะมองเห็นหนทางแห่งการกอบโกยนะ แต่คุณต้องขยันนะคะ ต้องขยัน ดาวเสาร์ดาวการเงินเข้าภพสหัสชะ เล็งกับดาวศุกร์ นะ โชคลาภก็ เขาเรียกอะไร เหนื่อย เหนื่อยหนัก เหนื่อยหนักแปลว่าอะไร ได้มาก็ต้องจ่ายออก เพราะว่า ดาวคู่ศัตรูเขาเล็งกันอยู่นะ อาจจะได้ตำแหน่งดีก็ตาม แต่ต้องระวังเรื่อง สัญญา การดูแล การถูกโกง นะคะ หลังจาก สิบแปด ตุลา ยี่สิบสอง ตุลาไปอ่ะ แล้วจะดีขึ้นนะคะ จะมีเหตุการณ์เริ่มต้นใหม่ในหลายๆเรื่องหลายๆราว นะคะ ราหูของชาวราศีตุล เมื่อย้ายจากภพปุตตะเข้าภพพันธุ และมาจากภพสหัชชะ โอ้ ธนูนี่นะ มันเป็นอะไรที่ก็แหละ ราหูมาเที่ยวนี้จะให้กับความสำเร็จ เกิดใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ ได้บ้านใหม่ ได้ทรัพย์สมบัติใหม่ ได้ครอบครัวใหม่ นะ คำว่าครอบครัวใหม่นี่อาจจะหมายความว่า ที่มีอยู่แล้ว ความคิดความอ่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้คุณเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้น มีครอบครัวที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ การสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณ คุณอาจจะมีการรวมญาติ คุณอาจจะมีญาติพี่น้องที่เคยเข้าใจกันผิด ตอนนี้ก็มาร่วมกันสามัคคีชุมนุม แล้วก็สร้างความรักความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในครอบครัว เป็นช่วงสร้างหลักฐานนะ ราหูมาเที่ยวนี้นะ เขาจะให้คุณกับคุณทั้งในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง สังคมรอบข้างชื่นชมยินดี แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีธนูต้องไม่ลืมคือต้องขยัน ขยันมากๆด้วยไม่ใช่ขยันธรรมดา ธนูเนี่ย มีพลังรุนแรง มีความทะเยอทะยาน แต่บางครั้งก็หัวชนฝา กล้าได้กล้าเสียต้องระวังการใช้อารมณ์ ราหูคือเรื่องของอารมณ์ และจะเป็นการเริ่มต้นในการสร้างครอบครัวใหม่สำหรับคนโสด สำหรับคนมีครอบครัวแล้วก็จะเพิ่มหลักทรัพย์ ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นถือว่าชาวราศีธนู มีโชคดีมากกว่า โชคร้าย ราหูจะให้คุณมากกว่า ให้โทษ ดังนั้น ควรไปไหว้รับ ส่งเขา ให้ถูกต้องนะคะ แล้วชีวิตจะ โชติช่วงชัชวาล เป็นไงล่ะ ฟังแล้วชื่นชมยินดีใช่ไหม happy happy ending เนาะ ขอบคุณราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูทุกคนที่ช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ขอให้ติดตามกันตลอดไปนะ เป็นกำลังใจให้ วันนี้ขอให้โชคดีไปก่อน สวัสดีค่ะ